สวัสดีค่ะ อันนี้เราก็มาถึงข้อ สิบแปด ซึ่งเป็นเรื่องความน่าจะเป็นเนาะ ก่อนอื่นที่เราจะอธิบายเรื่องโจทย์ข้อนี้ วิเคราะห์โจทย์ข้อนี้เราจะมาบอกให้ถึงความแตกต่างของเอ่อการจัดหมวดหมู่ มันจะมีสองแบบ ก็คือแบบสนใจลำดับ กับไม่สนใจลำดับ ซึ่งอันที่ไม่สนใจลำดับก็คือเป็นการเลือก หรือชื่อภาษาอังกฤษก็จะคือ combination permutation คือ P กับ C สัญลักษณ์ก็คือเป็น P N R หรือว่าเราจะเขียน P N R ยังไงก็ได้แบบที่เราชอบนะ อันนี้ก็เป็น C N R ซึ่ง N เนี่ยก็คือตัวเลือกทั้งหมด ส่วน R ก็คือครั้งที่เลือกเนาะ อย่างสนใจลำดับก็คือเราสนใจว่าเราเลือกอันนี้ก่อนหลัง แต่ว่าเช่นอันนี้เรามีตัวเลือก n เท่ากับเจ็ด แต่เราอ่ะก็คือเหมือนกับว่าเรามีตัวอักษรเจ็ดตัว เราต้องการเอามาเรียงเป็นคำห้าตัว ซึ่งในเจ็ดตัวเนี้ยเราก็จะเลือกได้ว่าตัวแรกก่อนใช่ไหม ตัวที่หนึ่งเป็นมีเราเลือกได้เจ็ดแบบ ตัวที่สองอ่ะ ถ้าเราต้องการเลือกแบบไม่ซ้ำกันนะ แบบไม่ได้ใส่กลับอ่ะ ก็จะเป็นหกคูณห้าคูณสี่คูณสามอย่างนี้เป็นต้นพอเรามาเขียนเป็นสูตรอ่ะ มันก็จะได้สูตรว่า r n fact หารด้วย n ลบ r fact ก็คืออันเนี้ยมันเป็นเจ็ดคูณหกคูณห้าคูณสี่คูณสามมาเรื่อยๆใช่ไหม ก็คือเพื่อที่เราอะมันก็เหมือนกับขาดแค่สองกับหนึ่ง ซึ่งเราจะให้ค่ามาเท่าเดิมแล้วก็หารสองกับหนึ่ง ซึ่งสองกับหนึ่งเนี่ยก็คือสอง fact อันนี้ก็คือข้างบนใช่ไหมก็เป็นเจ็ด fact โดยเพราะฉะนั้นอ่ะพอเรามาทำให้เป็นสูตรใช่ไหมก็คือ n ก็คือเจ็ด แล้วก็สอง fact เนี่ยมันก็คือเจ็ดลบห้าก็เลยกลายเป็นสูตรว่า พี เอ็น อาร์ เท่ากับ n fact n ลบ r fact นะ ในส่วนของการจัดหมวดหมู่แบบไม่สนใจลำดับหรือ combination เนี่ย มันก็จะเป็นอย่างเช่นว่าเรามีกล่องหนึ่งให้เลือกมีลูกบอลอยู่เจ็ดลูก เลือกออกมาห้าลูก ก็คือหมายถึงว่าเป็นเจ็ดเลือกห้า เราจะเขียนเป็นสูตร R เท่า n เลือก r หรือว่า n อยู่ข้างหน้าก็ได้ ก็คือเขียนได้เหมือนกัน โดยอันนี้ก็คือเราหยิบหยิบแบบไม่สนใจใช่ไหม ก็จะได้เป็นสูตรมันคือ n fact คูณ n ลบ r fact r fact สิ่งที่ไม่เหมือนกันก็คือที่คูณเพิ่มเข้ามา จากอันนี้ก็คือ r fact ก็คือเพราะว่าเราอ่ะ ไม่สนใจลำดับก่อนหลังใช่ไหม อย่างในกล่องนะ ถ้าสมมติว่ามันมันใส่ตัวอักษรไปด้วย A B C D อย่างเงี้ย ก็คือเราเลือกออกมา ห้า ตัวอย่างเงี้ย จะ A B C D E หรือว่า B A C D E อย่างเงี้ย ก็คือมีค่าเท่าแม้ว่าจะมีการสลับตัวของตำแหน่ง เพราะฉะนั้นนะวิธีการที่เราจะได้ค่าซ้ำมามันก็คือเกิดขึ้นได้ ซึ่งโอกาสที่เราจะได้ค่าซ้ำมาก็คือเอาไปหารกับจำนวนครั้งที่เรา ที่ที่เราเลือกนั่นแหละ เพราะว่า โอกาสที่มันจะได้ค่าเหมือนเหมือนกันนะเหมือนจากการเลือกหลายๆครั้งอ่ะ มันก็เลยเกิดขึ้นได้ เราก็จะมาวิเคราะห์โจทย์กัน โดยเขาบอกว่าร้านค้าแห่งหนึ่งขายขนมสองประเภท โดยมีขนมเค้กกับขนมปัง โดยขนมเค้กมี แปด ชนิด แล้วก็ขนมปัง เก้า ชนิด โดยลลิสาเนี่ยซื้อขนมปังได้แค่วันละขนมปังหรือขนมเค้กอะไรเนี่ยได้แค่วันละหนึ่งชนิดก็คือมีสิทธิ์เลือก สิบเจ็ด ชนิดเนาะ ถ้าวันหนึ่งเธอซื้อขนมประเภทวันแรกอะ่ะ เธอซื้อขนมประเภทใด เธอจะซื้อขนมประเภทนั้นทุกวันโดยไม่ซ้ำชนิด ตลอดสัปดาห์เลย ก็คือ หนึ่ง สัปดาห์ เจ็ด วันเนาะ แล้วจำนวนวิธีการทั้งหมดที่ลลิสาซื้อขนมปังได้ใน หนึ่ง สัปดาห์เท่ากับเท่าไหร่ ก็คือมันอยู่ที่วันแรกเนาะลลิสาเนี่ยมีสิทธิ์ เลือกขนมได้สองประเภท จะเลือกอ่าวิธีกรณีที่หนึ่งเลือกเค้ก กรณีที่สองเลือกขนมปัง เรามีถ้าเราเลือกเค้กใช่ไหมตัวเลือกอะที่ลลิสามีก็คือมีแปดชนิดเนาะของขนมเค้ก ถ้าขนมปังอะ ก็คือชนิดมีเก้าชนิดก็คือมีให้เลือก โดยที่ R เนื่องจากเราเลือกทั้งหมดเจ็ดวัน เลือกกินแบบไม่ซ้ำกันเจ็ดวัน ก็คือเราสนใจลำดับนะ R เท่ากับเจ็ด เนื่องจากว่าที่เราไม่สนใจลำดับสูตรก็คือเป็น permutation เนาะก็คือเป็น พี เอ็น อาร์ ก็คือ P แปด เจ็ด เท่ากับ แปด fac fac คูณแปดลบเจ็ด fac ได้ เท่ากับ แปด fac หนึ่ง fac หนึ่ง fac มีค่าเท่ากับหนึ่งเพราะฉะนั้นอันนี้เลือกเค้กได้แปด fac วิธี สำหรับเลือกขนมปังก็คือเป็น P เก้า เจ็ด ก็จะได้ เป็นเก้า fac เก้าลบเจ็ด fac ได้เก้า fac หารสอง fac ซึ่งสอง fac ก็คือสองคูณหนึ่ง ก็คือได้สอง โดยอันนี้มันมีสองกรณีใช่ไหมวิธีการทั้งหมดที่เกิดขึ้นได้ก็คือเอากรณีที่หนึ่งบวกกรณีที่สอง วิธีทั้งหมด ก็จะได้แปดแฟก บวกเก้าแฟก หารสอง ตอบข้อห้า